สวัสดีครับ พามาเบิ่งคอกตั๊กแตนครับ เฮ็ดแบบง่ายๆ ครับ ใส่มุ้งขาว แล้วก็เอาไม้มาตีครับ ตีให้เป็นคอกขึ้น หม่องขานะครับ ขาก็ใส่แนวฮองตู้นะครับ ใส่เป็นแนวฮองตู้กับข้าวครับ ใส่น้ำไว้ บ่ให้มดมันขึ้นนะครับ ใส่ไว้ทุกขาเลยนะครับ ไปซื้อเพิ่นมา ไข่ตั๊กแตน ขีดละ 1,000 บาทนะครับ ผมก็อบไว้ในถุงปุ๋ยนะครับนี่ อันนี้เป็นถาดนะครับ ถาดที่มีไข่ตั๊กแตนอยู่ในหั้นครับ ก็เป็นขุยบักพร้าวครับ ช่วงนี้ก็คืออย่าให้ขุยบักพร้าวมันแห้งครับ ถ้าขุยบักพร้าวแห้ง เราก็เอาฟอกกี้ครับ ฉีดน้ำใส่ แต่ว่าอย่าฉีดให้มันเปียกหลายครับ เอาพอชุ่มๆ พอ แล้วก็ปิดไว้ครับนี่ ปิดไว้ มัดปากถุงไว้ครับ เอาเชือกมัดปากถุงไว้ แล้วก็อบไว้ 10 มื้อครับ ผู้ขายเพิ่นก็บอกว่าอบไว้ 10 มื้อ จนกว่าตั๊กแตนจะฟักออกมาครับ ตอนนี้ได้ไปแล้ว 3 มื้อครับ ผ่านมาแล้ว 3 มื้อ ก็ยังบ่มีวี่แววครับ ว่ามีการฟักนะครับ ก็ติดตามครับ ติดตามถ้าลุ้นต่อไป อันนี้ก็เป็นเทื่อแรกของผมคือกันนะครับ เป็นเทื่อแรกที่เลี้ยงตั๊กแตน บ่มีประสบการณ์ครับ ก็มาเรียนรู้ใหม่ครับ ลองเบิ่งครับ ลองเบิ่ง เป็นการเรียนรู้นะครับ อย่างน้อยคันมันใหญ่ขึ้นมา เราก็ได้กินครับ ตอนนี้ก็ถ้าน้องเขาฟักออกมาก่อนครับ ผมก็สิมาถ่ายให้เบิ่งใหม่ สวัสดีครับ